ค่ะทุกคนมา นี่จะใช้ แค่2ดอกวันนี้จะทำไข่เจียวใส่เห็ดผึ้งหวานนะคะ อันนี้ไข่เพื่อนเขา เลี้ยงไก่เองนะคะแต่ว่าไข่เล็กก็เลยใส่ลงไปหลายฟองนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะผัดทำไข่เจียวให้สามีนะคะ นี่ เราเพิ่งไปเก็บมาสดๆร้อนๆนะคะนี่ค่ะสดๆเลยนะคะ เราก็จะหั่น เห็นไหมคะสดแบบ เห็ดที่เก็บ ตอนไม่มีฝนตกใส่นี่ค่ะเขาจะ เห็นไหมคะเขาจะไม่มีหนอนเกาะ ขาวจั๊วแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ ค่ะเราก็จะเอาตรง ขาออกมาแบบนี้ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ดอกใหญ่ไปนะเดี๋ยวเอาดอกเล็กกว่านี้นะคะมาหั่นใส่เพราะว่าไม่งั้นจะ เหมือนจะเยอะเกินไปนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเอาดอก เล็กนะคะประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงกันนะคะใส่รสดีค่ะ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ สามีบ้านนี้นะคะชอบทานเผ็ดเราใส่พริกป่นนะคะ นี่ เราไม่ใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกป่นแทนค่ะอร่อยเขาชอบเผ็ดๆจะใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ นี่นิดหน่อยน้ำปลา น้ำมันหอยก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ ระหว่างนี้เราตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันไว้ให้ร้อนรอเลยนะคะ นี่ เราก็จะตีไข่เลยค่ะ ตีไข่ให้ขึ้นฟูก่อนนะคะค่อยที่จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ถ้าเกิดเราใส่เห็ดลงไปเลยเห็ดเขาอาจจะแตกได้นะคะ พอเราตีไข่ฟูแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ด ที่เราหั่นลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็แค่กดๆให้เห็ดเขาเข้ากับไข่ ระหว่างนี้นะคะน้ำมันก็เริ่มจะร้อนกระทะก็เริ่มจะร้อนแล้วนะคะเราจะเอาลงไป เจียวกันค่ะ ค่ะก็เริ่มร้อนแล้วนะคะน้ำมัน ไข่เจียวนี้น้ำมันต้องร้อนนะคะไม่งั้นเขาจะไม่ฟูนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ แล้วก็เกลี่ยๆให้เห็ดเขากระจาย แบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ ลดไฟนะคะให้เป็นกลางๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวไข่เขาจะไหม้ก่อนที่เห็ดเราจะสุกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ จะเจียวใจเย็นๆนะคะ ค่ะเราก็จะเจียวไปประมาณข้างละประมาณ5นาทีนะคะไฟอ่อนๆนะคะเดี๋ยวเราค่อยมากลับกันค่ะ ก็มาเช็คดูนะคะว่านี่ อีกด้านหนึ่งนะคะเขาเริ่มกรอบเหลืองแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้วิธีกลับค่ะเราจะเอา ถาดหรือจานก็ได้นี้กระทะเราแบนใหญ่นะคะเราจะคว่ำนะคะกลับด้านนะคะ เดี๋ยวขอเวลากลับด้านก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอาด้านต่อไป ลงไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน ไม่มีคนจับกล้องให้นะคะกลับ ไม่ได้กลับให้ดูเมื่อกี้นี่ค่ะ ลงไปเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็ไฟอ่อนๆนะคะ นี่ก็จะได้เป็นออกมาเป็นแผ่นสวยงามนะคะเราไม่ต้องการให้ เขาโดนตัดนะคะนี่ค่ะ เราก็จะด้านนี้นะคะไฟอ่อนๆไปประมาณ5นาทีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาน่าทานขนาดไหนนะคะ หอมฉุยทั่วบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ก็ อีกด้านหนึ่งนะคะก็ครบ5นาทีนะคะนี่ กลับพลิกดูแบบนี้นะคะนี่เราไม่ต้องการให้เขาแตกนะคะปิดไฟค่ะ ใช้ถาดอันเดิมนะคะ นี่ เราจะกลับ กระทะเรานะคะ ถาดหรือว่าชามอะไรก็ได้ที่เขาแบบพอดีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกันค่ะ เราก็จะมากลับนะคะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ สวยงามไหมคะน่าทาน นี่มันไม่ใช่แค่ไข่เจียวธรรมดานะคะนี่ไข่เจียวเห็ดผึ้งหวานนะคะโหยังกับพิซซ่าเลยนะเดี๋ยวเราจะจัดการตัดเสิร์ฟกันนะคะทุกคน นี่นะน่าทานไหมคะ ค่ะเราก็มาหั่นเสิร์ฟกันนะคะนี่ค่ะ ตัดเป็นพิซซ่าเลยค่ะ นี่จะได้น่าทานนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะนี่ค่ะหน้าตาสวยงามนะคะตัดเรียบร้อยมีทั้ง อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะไอซอสพริกแล้วก็ ไอ้น้ำจิ้มไก่นะคะเพราะว่าสามีบ้านนี้ชอบทานแบบนี้นะคะเลี้ยงง่ายค่ะนี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะหุงเรียบร้อยนะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ นี่นะคะหน้าตาของเรานะคะ ไข่เจียวเห็ดผึ้งหวานไข่เจียวแบบไม่ธรรมดานะคะเจียวใส่เห็ดผึ้งหวานเก็บสดๆนะคะในป่าวันนี้เราไปตามล่ามาค่ะ ถ้าเกิดชอบเมนูนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมลองทำตามดูนะคะรับรองอร่อยติดใจค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาตลอดค่ะบ๊ายบายค่ะ